ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมฮะ คลิปนี้เห็นไหมเห็นไหมใครยินคู่กุลิต ข่าวไฮ Rummenigge ครับผม Rummenigge นะโอ้โห มาตั้งแต่หัวเลยว่าอัปเดต 4.2.0 ก็มาเลยครับผมแพ็คข่าวไฮ Rummenigge นะครับโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่พื้นหลังเป็นอนิเมะด้วยว่ะเดี๋ยวเรามาดูoverall โดยรวมแล้วก็ค่าพลังไส้ในของเขากันเลยนะครับผม Rummenigge ร่างนี้นะครับส่วนสูง 182 ครับผมอายุ 25 ปีถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผม แล้วก็เป็นร่างทีมชาติด้วยนะฮะเป็นร่างทีมชาติ Playing Style ของเขาคือ Goal Poacher นะครับเป็นกองไอเป็นหน้าเป้านะเป็นหน้าเป้าoverall โดยรวมนะครับผมคือ 105 เลยโหสูงสูงแบบสูงเกินสูงเกิน ค่าพลังเกมรุกนะครับ 92 นะครับครองบอลเลี้ยงบอล 3 ค่าพลังนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ถ้าบวกกับ skill ไปด้วยก็จะดีกว่าเดิมครับ บวก skill sole control ไปด้วยนะ แต่ผมไม่มีว่ะเสียดายจัด ค่าจบสกอร์นะครับ 93 ค่า heading 80 นะครับ ลูกโค้ง 81 ส่วนฟรีคิก 77 นะเราไม่ต้องไปสนใจอยู่แล้วค่าฟรีคิกอะนะตัวแบบตัว beta เราพูดยังไงก็ได้อะยังไงก็ดี <laughs> ส่วน speed กับ speed ต้นนะครับ speed ทั้งคู่นะฮะ 99 ครับเร็วจัด Kicking Power ก็ 90 ครับ ค่า jump 82 ค่าความแข็ง 83 ครับผม balance 87 แล้วก็ stamina อีก 85 ครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ เล่นได้ดีมากเลยครับ ประมาณแบบขวา 5 ซ้าย 5 นะถนัดทั้ง 2 เท้านะ ส่วน booster อันแรกนะครับที่ Rummenigge เขาให้มานะครับคือ ball carrying นะครับ ก็จะบวก 2 เกี่ยวกับ dribbling นะครับ tight possession speed แล้วก็ balance นะฮะ ส่วน booster อันที่ 2 ที่ผมใส่นะครับ จะเป็น Striker Instinct นะ จะบวก 1 นะครับ เกี่ยวกับเกมรุก ball control finishing แล้วก็ speed ต้นนะครับ ส่วน skill ที่เขาให้มานี่ double touch เห็นปะ มาเต็มจัด double touch ก็มีว่ะ heading ก็มีลูกโค้ง rising shot long range shooting ก็มี โอ้โห ยิงท่ายาก first time shot แล้วก็ skill ยิงสุดพิเศษครับผม Phenomenal Finishing ว่ะจบสกอร์ท่ายากนะ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ส่วน skill ที่ผมเพิ่มมานี่คือไม่ต้องตกใจนะ ผมเอา Rummenigge มาเล่นกองหลังไง man marking อ่ะ <laughs> คือเพิ่มมาแล้วมันได้ man marking อ่ะเศร้าใจจัดเลย โอเคครับ คือ Rummenigge ร่างนี้นะ ขอเท้าความก่อนนะครับ Rummenigge ร่างนี้จะมีอยู่ 2 ร่างด้วยกัน คือค่าพลังเท่ากันครับ แต่แค่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพามาดูเลย Rummenigge นะครับจะมีอยู่ 2 ร่างนะครับ จะเป็นแบบการ์ดร่างธรรมดากับการ์ดร่างอนิเมะนะครับ คือค่าพลังหรือ overall อะไรโดยรวมคือเท่ากันครับ แต่แค่พื้นหลังเขาจะเปลี่ยนเฉยๆครับ แล้วแต่แบบรสนิยมนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ทำมาเพื่อพี่โคกินตังพี่โคกินตังจัดเลยอ่ะเปิดมาปุ๊บกินตังเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปอยู่ในเกมเลยนะครับผมอยากจะรู้ว่าคาวไฮ Rummenigge ร่าง booster 2ดวงที่เขาตามหากันมานานเนี่ยแล้วมาทีนี้จะแบกทีมได้หรือไม่ครับจะจี๊ดจ๊าดเหมือนร่างบาเยิร์นมิวนิกร่างเก่าหรือเปล่าร่างเนี้ยมันจะจี๊ดจ๊าดกว่าร่างเก่าหรือเปล่าหรือจะเสียตังค์ฟรีเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับไป ตอนนี้ผมก็กดเจอห้องไปที่เรียบร้อยนะครับผมกับหน้าต่างไอคอนแบบใหม่นะเขาเรียกไอคอนแบบใหม่หรือเปล่าวะหน้าต่างแบบใหม่นะครับผมเราสามารถ customize ในการที่เราจะเปลี่ยนสนามได้นะครับแต่สนามก็จะมีประมาณแค่นี้นะ สนามก็จะมีประมาณนี้นะครับกับลูกฟุตบอล เอาฟุตบอลสีนี้แล้วกันมันจะลายตาปะวะ ไม่น่าลายตานะ ไม่น่าลายตานะ อย่างนี้ละกันนะครับผมเราเจอกับเชลซีว่ะกดเลยขอดูทีมฝั่งตรงข้ามหน่อยดิ ขอดูทีมฝั่งตรงข้ามหน่อยดิเขาเอาอะไรมาเจอกับเราอุ้ยมูซันล่าริวาโดว่ะยืน CF คู่ว่ะ SS นะครับผมก็จะเป็นคูโบ นี่คูโบ ภาพโคตรสวยอ่ะภาพคนตูนโคตรสวย แล้วก็จะมีโดเรนโยนะครับผมเล่น MF คู่กับพอซาโคนะฮะพอซาโค DMF จะเป็นดีแคงไลท์นะฮะ หลังเซนเตอร์คู่นะครับจะเป็นเบคเกนบาเวอร์กับโทนี่อดัมนะครับส่วนแบ็คขวาจะเป็นตูรามนะครับผมดียงตูราม ใช่ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ปะวะรู้จักแค่ตูรามข้างหลังเฉยๆนะส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นคอสตากูต้าครับประตูก็จะเป็น คาซิยาสนะอีเก้คาซิยาสสำรองก็จะมีฮาแลนด์เอ็มบัปเป้วินิซิอุสอูนะครับเนมาจูเนียร์วาราโดน่าว่ะตึงว่ะขอดูฟอร์มหน่อยดิเป็นยังไงฮึบ หัวตั้งเลยดีเหมือนตุลามเลยดิ โอ้เฮียลุม เฮียไม่หัวตั้งเลยอ่ะ มาเรากดเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเรา
Equipos frente a frente que irán por una victoria importante y necesaria.
มาครับ ผมเกมก็เริ่มไป ที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งผมไม่ฝ่ายได้เคลียร์ก่อน
Tenemos una muy buena asistencia en el estadio, lo que refleja la magnitud de este choque.
นะ จ่ายมา กุลิต
Condiciones perfectas para que nos regalen un auténtico partidazo.
แทงมา คอตากุต้ายืนโซนดีว่ะ ซาร่า จะเล่นกับตูลามหรอ
Hoy, el Teatro de los Sueños está engalanado para la ocasión.
คานาวาโร่บางดี
Las imágenes de Old Trafford son extraordinarias, sobre todo las de la tribuna de Stretford End.
ดึงเวลาโอ้โหวิ่งดีวิ่งดีไปเขาให้ลูบิดิเก้ ไป
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
นี่มันเน มาจูเนียร์นี่ว่าไม่ใช่ลูบิดิเก้
El Manchester United contra Chelsea.
วีล่า ไม่ได้นะ โอ้โหโอ้โหซาร่า หลุด
Intenta un pase al vacío.
คาร์ลอส วิ่งกระแทกกระแทกกระแทกโอ้โห
Quedó solo frente al arquero. 5, 4, 3, 2, 1.
เขาวิ่งจี้ใส่เราเลยว่า
¡Grítalo! ¡Gol! ¡Que explote!
ไม่น่าใช่ซาร่านะจังหวะเมื่อกี้ใครอะ
¡Que explote el corazón!
อ๋อมูฮัมเหม็ดซาร่าทำไมผิวขาวจัง
¡Golazo! Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ลูบิดิเก้ โอเค
La capacidad de este futbolista es admirable.
เอา เมื่อกี้เกือบส่งผิดแต่กลับมาได้นะฮะแต่ก็ยังโดน ปิดทางนะ
Juega con una concentración absoluta desde el primer segundo hasta el último.
คานาบาโร ทำงานดีครับเกม รับ มานี่ก่อน
Sorprendió a todos
ปีแคมจ่ายให้กุลิต
con este gol desde el arranque.
พลิกคืนมาจ่ายให้กับลูบิดิเก้ลูบิดิเก้ double touch ไม่ติด
Una demostración de habilidad, de destreza y de precisión impresionante.
double touch อ่ะ โอ้ถ้าเมื่อกี้จังหวะ double touch นี่
Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva.
ติดคือเข้าครับ กุลิต เอ้าดีแค่ไร สาดบอลขึ้นมาตูรามเคลียร์ไปก่อน รายการ
Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho.
Rummenigge ปาเข้ามา คืนกุลิตให้ Rummenigge
Qué bien lo vio, atención.
double touch double touch เอ้าหยุดบอลเมื่อกี้สวยชัด เอ้า ซ้ำอีกครับ
Gullit, gol, Gullit, gol.
จะกด double touch นะครับแต่เป็นบอลจังหวะเป็นบอลหยุดเฉยเลยอ่ะถือว่าได้ปะถือว่าได้ assist ป่ะวะ ลูกแรกจากรุดกุลิตนะฮะ
Esto es algo que se ve a menudo en el fútbol.
คิดอยากจะหยุดก็หยุดเลยนะ Rummenigge
Se pone en ventaja y pasa a jugar de otra manera.
สาดขึ้น มาอย่างนี้
Aminora la intensidad,
โอเคขายาวจิ้มได้อยู่เวียร่าติด
cierta ambición y el rival, por supuesto, lo aprovecha.
ดีแคไลนะฮะ อุ้ย
Impresionante la forma en que terminó empujando la pelota,
โอเคคูโบ อุ้ยโดรา โยยิงตีดไปก่อน
aprovechando ese error. Una confusión imperdonable en el área.
เวียร่าสาดขึ้น มาเนมา
Sigue el partido, el marcador igualado.
โอ เค ทำงานคู่กันได้ดีฮะ
Lo mejor que le podía haber pasado.
ระหว่างไรกาดกับ วีรา
Cuando no encontrás el empate rápido, entrás en la desesperación. Y eso a menudo te lleva al caos.
มา ก่อน ปาดมา เดวิดบิ๊
Pero la reacción del equipo fue brillante.
กจ่ายล่าง ถึงก่อนไหมเกือบถึงก่อนนะ ยังไงครับพอสโค
Scholes.
ให้กับคูโบ
Mohamed Salah.
ซาร่าพลิกครึง คูโบไงให้กับพอสโคคืนหลังครับ
Thuram.
ขึ้นเกมมันชัวร์เกิน ไปเปล่า
¡Qué buena pelota le pusieron! La domina Rivaldo. Vio el desmarque, atención.
ทำชิ่งดีจัดเลย ว่ะ
Distribuye por el costado derecho.
โอ้ยไม่ได้
Gullit.
จ่ายเว้ยเอ้า
No, muy flojo el pase.
เกือบหลับแต่กลับมาได้เฉยเลย เปิดมาอย่างนี้ครับ Rummenigge ตีลังกาเฮ้ย
Gol, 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 gol.
ถามจริง อย่างเท่ทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห คมเฉย คมจัดตีลังกาเท่จัด
Increíble.
เรามีทีเด็ดแล้วว่ะ เรามีทีเด็ดแล้วว่ะให้ใครดีวะ เบคแคมปึ๊บกุลิตแตะไม่ได้อีก กุลิตขาสั้นนะฮะ ลิบอโดจ่ายกลับโดรันโยปาดมาไลกัดโอเค หน่วงเขาได้อยู่
Volea y terminó metiendo un golazo.
ดูบิลิเก้มง สวยงามครับ ถึงนะถึงนะถึงก่อนนะถึงก่อนนะหักมาเลี้ยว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 แล้วก็ยิงลูกนี้ ติดเซฟนะฮะ ผิวจัด
Vamos a ver si son capaces de hacerlo.
โอ้โห โคตรผิวโคตรเร็ว เวอร์ไปแล้ว
Pero igual se ha terminado
เมตาเวอร์ไปแล้วกดต่อเลยฮะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เราจะไม่เปลี่ยนตัวสำรองเลยนะ
Escuchen a la gente. Explota las
แค่นี้ Rummenigge ก็เก็บหมดแล้วฮะ คูโบโอเคติดไปก่อนประตูออกมารับประตูออกมารับบอล
Hay varias palabras que describen estos 45 minutos, ¿eh?
ปีเตอร์ชมัยพร มองสาดขึ้นมา Rummenigge มงเอ้านี่มานี่มา
Cambiantes, emocionantes.
โห ลูกนี้ กุลิต เดวิดเบคตบเข้ามา
Luego de 45 minutos, el equipo pierde por 2-1.
มานี่ นี่มาไม่ถึง โอเค
Si se habían ido durante el descanso, acomódense,
ชิงมา
porque esto ya se reanudó.
ปึ๊บไม่ได้วะ
Está atento y corta.
ซาร่าให้กับริวา โดริวาโดคืนซาร่า
Esta es clara, puede pegarle.
เอาละวิ่งแล้วครับเขาวิ่งหาช่องกันละเขาวิ่งหาช่องคืนบอลรับโพสโค
¡Scholes!
โอเคครับฟินิกซ์รามลงมาดี นี่มาจู เนียร์
Y arranca la contra.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดีไปดีพิวอะพิวเฉยเลยว่ะ รายการคืนเขาให้ Rummenigge แตะมา
Rummenigge.
เอา balance ดีเฉย balance ดีเฉย เมื่อกี้เกือบล้มนะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะ ขนาดเป๋นะฮะก็ยังตามมาเอาบอลเพื่อยิงนะกระหายสกอร์ซะเหลือเกิน
Tiene jugadores muy altos
อีกลามเปิดโค้งๆอย่างนี้ได้ละ
que pueden sacar ventaja vía aérea.
1-0นับเลย ไม่ได้ปะ
Revienta el peligro y la saca violentamente.
ตูราม สวย เนมาจูเนียร์ จัดมาลาม
Lam.
ปึ๊บ Rummenigge
Recibe en zona peligrosa.
พลิกผิดเหลี่ยมนะ เอาละริวาโดสับ
Rummenigge nunca pudo ponerse de frente al arco.
วิ่งละ ไวเลยปานนั้น ไวเลยปานนั้น
Es mérito del marcador.
ไวเหรอไวเหรอเข้า2ไว้ดี เคลียร์มาก่อน
Saca el pelotazo para los delanteros.
รายการ สวยงาม
Rummenigge.
เอ้าล้ำเหรอ ล้ำได้ไงถาม
El árbitro para la jugada y cobra posición adelantada.
จริง บูล้ำเยอะว่ะ เป็นจังหวะตั้งเตะของฝั่งเชลซีนะฮะ โทนี่อดัม
¿Se viene el cambio nomás?
ยังไงโทนี่อดัมเล่นสั้นเล่นไกล
Sí, hay una modificación en el equipo.
สาดขึ้นมาไกลแล้วครับตูราม
Entró para darle vértigo y ritmo al ataque.
สวยตู ราม ตามเก็บงานไม่ได้
Vamos a ver si el equipo lo puede aprovechar.
เอาละ เอาละซาร่า ซาร่าซาร่าโอเคคานาบาโลเฮ้ย
Tremendo corte, impecable, era peligroso.
ใจหายใจคว่ำ เป็นจังหวะ เตะมุมของโดนันโยนะฮะเตะมาอย่างนี้โอเค
Chelsea hace otro cambio de manera consecutiva.
เนมาจูเนียร์
Creo que es un acierto del entrenador. Con sus pases puede aportar más fluidez y dinámica en el último tercio.
double touch มาจ่าย สวยจัด โอ้โหเขาให้ลูบิเก้วิ่งอย่างนี้เอ้า
La juega profunda.
นี่จ่ายไม่ดีนะ ยกมา Rummenigge พักมา
Rummenigge.
บิเก้มาเวอร์
Rummenigge nunca la da por perdida. Traba, lucha, pero
เรา มุมไปก่อน มา
aquí no le puede pegar a la pelota.
สวยสวย
Le faltó un toque final.
สวยสวย ไปบน ตบมานี่ Rummenigge ชิง
Neymar.
double touch โอ้โห double touch อีกรอบนึงไม่ได้โอเคติดไปก่อนนี่มา เกือบจ่ายถูก passing ได้นะ ไหลให้ลูบิเก้ไปยิงจังหวะ
Siguen arriesgando sobre el final, a pesar de estar en ventaja.
first time shot อะ
Espero
คานาบาโลสาดขึ้นมาก่อนลูบิเก้หม่งให้เพื่อน
que no lo terminen lamentando.
สวยงามครับ
Pase atrás al arquero.
เกคาซิยาสาดขึ้นมา เวียร่า
Envío largo del arquero.
นั่นแหละตามที่เรานัดหมายกันไว้ เอาจับบอลยาวไปได้ไงอะนี่มา เวียร่า
Maradona. La domina Rivaldo.
ยิงไกลเลยว่ะติดไปก่อนนะ ริวาโด จับได้เป็นยิง เป็นจังหวะเตะมุม ของฝั่งตรงข้ามเลยฮะ
Chelsea tiene su segunda chance desde el córner y una ocasión desde la esquina para el rival.
โดนิโย ทำไง เฮ้ย คากุต้ายก มา
Terrible balón. Ahí está el cabezazo.
มงเบาไปครับได้เวลาสวนแล้วสินะ
Le faltó precisión con la cabeza.
คว้างมาอย่างนี้เนมาจูเนียร์ สวยงามครับ ชิงกับกุลิต
Rummenigge.
เอ้า
Ronaldinho Gaúcho.
เอ้าตายแล้วเมื่อกี้จะดึงจังหวะซะหน่อย
Abre la defensa con un pase. Aprovecha la posibilidad.
ติดเซฟไปก่อนเวล่า แฟงไรกาด ยิงลูกนี้โอเคเซฟไปก่อนโอ้โหประตูผมก็เหนียวเหลือเกินเซฟชูชีวิต เซฟมาก เหลือทดอีก3นาทีสุดท้ายนะฮะ เป็นจังหวะเตะมุมอีกแล้วสินะ ผมก็คงต้องตั้งบุก 2 ขีดนะฮะ
Bajan todos para defender. Puede ser la última bola.
เยนยูเปิดมาลูกนี้ไลกาสวยนี่มาให้จ่ารอดไลกาแทงต่อ
Rijkaard. Con ustedes, Gullit.
Rummenigge วิ่ง
Rummenigge.
หักไปโอ้โหหักไม่ได้ว่ะโอเคครับผม
5, 4, 3, 2, 1. Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido.
ก็จบไปกับ สกอร์ 2-1 นะ Rummenigge หล่อๆเลย ว่ะแมตช์นี้
El reloj marca que se ha terminado esta historia.
หล่อจัดตี ลังกายิงด้วย
¡Qué jornada hemos vivido, amigos!
ยิงธรรมดาโลกมัน ไม่จำไง จะให้หม่งไม่หม่งตีลังกาจ้อย
Emocionante. Después del entrenamiento remontaron el partido y se llevaron un triunfo inolvidable.
พาลูกทีมมาดีใจนะฮะ
Rummenigge, el jugador del encuentro, la figura,
แล้วใส่เสื้อแขนยาวกันหมดเลยว่ะอีลามใส่ถุงมือด้วย
recibiendo su merecido
เดี๋ยวเรามาดูผลสกอร์โดยรวมกันเลยนะครับผม
reconocimiento. Y Dieguito, ¿qué me contás del partido?
ฝั่งแมนยูของผมนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครองบอล
Los que jugaron este tipo de partidos saben lo que significa.
55 ยิง 6 เข้ากรอบ 3 ฟาวล์ 1 ล้ำหน้า 1 ตั้งเตะ
Saben que ganarlos es especial, único.
1นะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะฮะ
Los jugadores están eufóricos y no es para menos.
ยิง 6 เข้ากรอบ 4 นะครองบอล 45 นะครับ ฟาวล์ 0 ล้ำหน้า
Tienen que estar orgullosos de lo que consiguieron.
0 ตั้งเตะไปอีก 3 ฟรีคิกอีก 1 นะฮะ
Estos son los partidos que no se pueden perder.
ถือว่าไร้กาจนักนะแต่ Rummenigge เราไร้กาจกา
Llegamos al cierre, se acabó una nueva jornada. Muy buenas noches y muchas gracias de parte de quienes habla,
ไร้กาจกว่า ลิ้นพันนะ MVP แมตช์ นี้เกมนี้ก็ต้องเป็นของเข้าไฮ
Rodolfo de Paoli y mi compañero de siempre, el señor Diego Latorre.
Rummenigge อยู่แล้วครับ ผม ตามท้อง เรื่องเลยสวยงามตามท้องเรื่องเอาเรื่องจัดๆครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวเข้าไฮ Rummenigge นะฮะโอ้โห สุดจัดในย่านนี้จริงว่ะ meta ตลอดกาลเลยเนี่ยเข้าไฮ Rummenigge นะครับแต่เป็น Rummenigge ที่ยกเครื่องใหม่ครับผมโอ้โหกับ skill สุดพิเศษ Phenomenal Finishing อ่ะธรรมดาที่ไหน นี่มันสุดสุดสุดในสุดอ่ะเข้าไฮ Rummenigge นะครับการอัพค่าพลังก็จะเป็นเบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมอัพ auto ไปนะครับ10 5 12 8 4นะฮะนี่คือการอัพ auto นะฮะ ส่วน booster ที่ผมใส่ให้เข้าไปนะครับจะเป็น Striker Instinct นะ นี่ครับ Striker ใส่ Striker ครับไปเลยมันก็จะไปสุดอยู่ที่105นะครับผม overall โดยรวม โอ้โห บอกเลยว่า เก่งอะเก่งเกินอะเก่งเวอร์อะ จากจังหวะในคลิปนะฮะมีตีลังกายิงโหดุไปดุไป Rummenigge มันดุไปไม่ไหว ร่างนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากอีกร่างหนึ่งนะครับร่างที่ว่ามาพร้อมกันนะครับแต่แค่ร่างนั้นจะไม่มีภาพตัว การ์ตูนอยู่ข้างในนะอันนี้จะเป็นภาพตัวการ์ตูนนะเฟี้ยวกว่าใครสนใจก็จัดตัวการ์ตูนมาเหมือนผมได้นะฮะเท่กว่าเฟี้ยวเฟี้ยวกว่าเยอะดูดิกรอบหลังอ่ะไม่ใช่สีเขียวอ่ะเป็นสีแบบ ขาวๆทองๆอ่ะเท่เท่กว่าเยอะ <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ รอติดตามได้เลยนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ